มีงบแค่หนึ่งหมื่นบาทนะครับทำยังไงให้หน้าเปลี่ยนมากที่สุด สลายเร็วชักมันเหมือนเดิมนะ ทีนี้พอมีคนถามว่ามีงบหนึ่งหมื่นทำอะไรให้มันหน้าเปลี่ยนมากที่สุดนะครับนะจุดแรกเลยนะครับนะ อย่างที่หมอบอกนะเราต้องปรับเปลี่ยนที่โครงสร้างใบหน้าก่อนนะครับถ้างบน้อยแหละอย่าไปเสียเวลารักษาฝ้ารักษากระแล้วก็ทำให้หน้ามันขาวใสขึ้นอย่าเพิ่งไปจุดนั้นนะครับงบน้อยนี่ปรับที่โครงหน้าก่อนนะครับนะ จุดที่น่าจะเปลี่ยนมากที่สุดนะหลังจากที่ทำนะครับก็คือฟิลเลอร์คางนะครับนะฟิลเลอร์คางเนี่ยคนไทยส่วนมากเลยอ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคางตัดคางบุ๋มคางสั้นอยู่แล้วนะครับมีเงินหนึ่งหมื่นใช่ไหมซื้ออะไรได้บ้างเอาจริงๆหมื่นหนึ่งแทบไม่ได้อะไรเลยจ้ะอย่ามาถามนะว่าแบบมี ห้าพัน ทำอะไรได้บ้าง ห้าพัน เก็บไว้ใช้นะครับนะ หนึ่งหมื่น ทำอะไรได้บ้างก็จะซื้อฟิลเลอร์ตัว Neuramis นะครับหลอดละ สี่พันเก้าร้อย บาทได้สองหลอดนะครับเหลือสองเหลือสองร้อยนะเอา เป็นค่ารถกลับบ้านนะครับ นะมันก็จะได้ฟิลเลอร์ หนึ่งหมื่น ก็จะได้ฟิลเลอร์ประมาณสองซีซีนะครับเราจะต้องใช้สองซีซีเนี่ย ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซีซีแรกทำอะไรนะครับใส่คางนะครับไปดูรูปเก่าๆหมอนะเออพอมีคางขึ้นมาหน้าเปลี่ยนนะครับเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยนะเป็นคางนี่เป็นจุดที่แบบ ประสิทธิภาพหมอว่าสูงที่สุดนะในการที่ที่จะทำให้หน้าเปลี่ยนแล้วก็ทำให้หน้ามันดูสวยขึ้นแบบงบน้อยนะครับแต่ก็บอกบอกไว้ก่อนนะว่านิวรามิสมันอยู่ได้ประมาณสี่เดือนถึงหกเดือนบางคนแย่หน่อยอยู่ได้สามเดือนนะครับนะบางคนโชคดีหน่อยมันสลายตัวช้าก็อยู่ได้ประมาณเก้าเดือนครับแล้วแต่คนเลยเห็นไหมกว้างมาก สามถึงเก้า เดือนนะครับอืมประมาณนี้นะคางไปแล้วนะครับนะคางไปแล้วนะอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้ฉีดแล้วรู้สึกแบบหน้าแบบค่อนข้างว้าวนะค่อนข้างว้าวคือจุดนี้นะเป็นจุดที่เมื่อก่อนหมอนะไม่เห็นด้วยกับการฉีดตรงนี้นะครับนะเพราะว่าหมอรู้สึกว่า อะไรอะอะไรอย่างนี้นะเออจุดนั้นก็คือปากนะครับนะปากนะ การฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยมันจะทำให้ให้หน้าที่มันดูงอมๆดูแก่ๆนะดูมันดูสดใสขึ้น อายุมากขึ้นใช่ไหมปากมันจะพลิกลงล่างขอบปากมันจะพลิกลงจะจะพลิกลงล่างนะทำให้หน้าเราดูงอมๆดูแก่ๆนะครับแล้วก็ปากมันฟีบๆลงไปด้วยนะครับนะเราก็ต้องฉีดฟิลเลอร์เพื่อพลิกปากให้ปากมันหงายขึ้นนะครับนะยกมุมปากให้ปากดูยิ้มขึ้นแล้วก็ฉีดปากให้ดูอิ่มขึ้นนะครับนะมันจะทำให้หน้าดูมีอะไรดูสดใสขึ้นบอกไม่ถูกเออมันสวยอ่ะเออนะครับนะก็ถ้ามีแค่สองหลอดมีงบแค่เนี้ยเออคางกับปากนะครับบางคนคางตัดมากๆตัดเวอร์อย่างเงี้ยเออก็ได้คางอย่างเดียว <laughs> บางคนคางตัดแรงๆอย่างเงี้ยก็ได้คางอย่างเดียวนะแต่ว่าสูตรนี้มันใช้ได้กับคนที่อายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า